สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam แล้วก็ Facebook นะคะ วันนี้ก็สวัสดีตอนเช้าๆค่ะ วันนี้ก็รับเจ้ากลับแล้วจากสวรรค์แล้วแต่เช้าเลย ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ก็คือ จะมีม้าทรงนะคะ แต่ว่าวันนี้จะเปลี่ยนจากขนมเปลี่ยนเป็นผลไม้แทนค่ะ ตอนนี้ก็รับเจ้ากลับจากสวรรค์เรียบร้อยแล้ว รับเจ้ากลับจากสวรรค์นี่ก็หมายถึงว่าเหมือนกับท่านได้กลับไป ได้เติมพลังของท่านได้เต็มที่ท่านได้กลับมาคุ้มครองครอบครัวและตัวเราและที่บ้านเราให้ปกปักรักษาครอบครัวเราให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ก็เหมือนกับท่านได้ไปเติมพลังเต็มที่ค่ะ ฟูค่ะเต็มพลังเต็มที่ ทำให้ครอบครัวของเรามีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ค่ะยังไงก็ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขนะคะ บ๊ายบาย